พบกับสืบสต็อคเชอรล้อคหุ้น หุ้นน่าสืบในวันนี้เป็นหุ้นภูธรมาจากจังหวัดขอนแก่น แต่ความเคลื่อนไหวนั้นไม่ธรรมดา เพราะว่าราคาหุ้นปรับตัวร้อนแรงตั้งแต่เปิดการซื้อขาย ขึ้นไปทำไฮที่ สี่บาทสิบหก สตางค์ ในขณะที่ปริมาณการซื้อขายนั้นเข้ามาหนาแน่น เพิ่มขึ้นกว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ ห้า วันทำการก่อนหน้า เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทชอทวีดอราเซียน หรือ CHO ผู้ออกแบบและผลิตสินค้าเพื่อการขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นรถพ่วง รถบรรทุก รถเมล์ รถไฟ ไปจนถึงเรือรบ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ราคาของชอทวีปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานี้ ก็คือการประมูลรถเมล์ NGV สี่ร้อยแปดสิบเก้า คัน ที่มีกำหนดจะเสนอราคาประมูลในวันนี้ โอกาสที่ชอทวีจะได้รับงานนี้มีอยู่สูงมาก เนื่องจากผู้ผ่านคุณสมบัติมีเพียงแค่สองราย และหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทลูกของชอทวี ซึ่งผู้บริหารออกมาแสดงความมั่นใจว่าจะได้งาน และพร้อมที่จะส่งมอบทันกำหนดภายในสิ้นปีนี้ มีการคาดหมายกำไรหลังจากการส่งมอบรถเมล์ NGV ของชอทวี จะได้กำไรทันที สามสิบ ล้านบาท หรือ สี่ สตางค์ต่อหุ้น นอกจากนั้นบริษัทยังมีโอกาสที่จะได้สัญญาซ่อมบำรุงตลอด สิบ ปี วงเงินกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาท มีข้อสังเกตว่าทำไมชอทวีจึงตัดสินใจเข้าร่วมประมูลงานนี้ ทั้งๆที่เป็นงานที่มีมาจิ้นต่ำ และก่อนหน้านี้ผู้บริหารระบุว่าจะไม่เข้าร่วมประมูล เป็นไปได้หรือไม่ว่าชอทวีต้องการใช้งานนี้เพื่อเป็นสะพานเชื่อมไปยังงานที่มีสเกลใหญ่กว่า ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเรือรบของกองทัพเรือ โครงการรถไฟฟ้าในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น หรือแม้แต่การสร้างศูนย์ประชุมนานาชาติที่ขอนแก่น ซึ่งมีมูลค่ารวมกันในหลักหลายพันล้านบาท ด้านพื้นฐานของชอทวีถือว่าเป็นบริษัทที่มีรายได้และกำไรเติบโตอย่างก้าวกระโดดต่อเนื่องในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา ล่าสุดมีกำไรสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาท และมีหนี้สินต่อทุนหรือ ดี อี ต่ำกว่า หนึ่ง เท่า แสดงถึงฐานะที่แข็งแกร่ง และสามารถขยายงานได้อีกมาก แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือราคาหุ้นชอทวีที่มักถูกซื้อขายด้วยความคาดหวังในอนาคตมาโดยตลอด ทำให้ พี อี ล่าสุดปรับตัวเพิ่มขึ้นไปกว่า สามสิบ เท่า ซึ่งหากวันไหนที่ไม่มีงานขนาดใหญ่มาสานต่อความฝันของนักลงทุน โอกาสที่ราคาหุ้นจะปรับตัวลดลงก็มีความเป็นไปได้เสมอ อย่าลืมว่าเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราคาหุ้นชอทวีนั้นซื้อขายอยู่กันเพียงแค่ หนึ่ง บาทกว่าๆเท่านั้น